ไม่ได้กลัวน้ำแข็งหมด
สวยเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันกัดเองไปเก็บลงมา
ตัวอะไร
แมงปอ
แล้วนะคะบ้านเรามีอ่างจากุซซี่แล้ว เราก็เลยมีกิจกรรมสนุกๆให้ลูกค้านะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจ นี่ Ice Bath จริงๆนะเนี่ย พี่ลง เฮ้ยลงกี่นาทีนะ
ห้าค่ะ
โอ้ยนาที ตายแล้ว
เริ่ม
เย็นมากเย็นมาก Oh my god Oh my god Oh my god
ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยค่ะ
เย็นมาก
ค่ะ ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ
มันชาไปหมดแล้วค่ะฉันไม่ไหว
อะ
ฉันไม่ไหว อย่ามาลังอย่ามาลัง
โอเคค่ะ ช็อตที่หนึ่งผ่านไปนะคะ
ผ่านไปด้วยนะ
เรามา เดี๋ยวก้อยจะลองให้ดู <laughs> ช็อตที่หนึ่งเป็นอย่างนั้น ก็จะลองให้ดูค่ะ
โอ้ยหนาวมาก
ว่า Ice Bath จะเป็นยังไง ตอนนี้ขาขวาไม่รู้สึกอะไร ตามด้วยขาซ้ายที่ไม่รู้สึกอะไรเช่นกัน
อย่าหันตูด
คะ
เก็บตูดเลย
โอเค
ตูด
โอเคนะคะ โอเคค่ะ
เป็นไงคะ
Oh my gosh Oh my gosh ค่ะ
เอาตัวลงด้วยดิ เอาตัวลงให้หมด
เอ่อ
เอาตัวลงมาค่ะ
ตอนนี้ ไม่ไหวค่ะ
เอาตัวลงมาเอาตัวลงมา
ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวค่ะ หนาวมาก ช่วยด้วย
แล้วลูกค้าจะไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวค่ะ ช่วยด้วยค่ะ โอ้ย อุ้ยเย็นขามากค่ะ ขาแบบ
ใครอยู่นานกว่ากัน
ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ฉันอยู่นานกว่านะ
แน่นอน โอ้ย
เป็นไงครับ
โอ้ย
เฮ้ยหนาวมากอ่ะ
มันแบบขาแบบขาเย็นจนปวดเออขาเย็นจนปวดเลยอะค่ะ
มันวิบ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 ใช่ป่ะ เฮ้ยแต่ แต่ห้านาทีแล้วจะไม่เขาจะไม่รู้สึกใช่ป่ะ อยากลองอ่ะ
เอาลองค่ะ ช็อต
โอ้
เริ่มค่ะ
โอ้โอ้ ทรมานอย่างนี้วะ
คุณเกดเริ่มที่ ห้าสิบสี่จุดสี่ห้า นะคะ ค่ะ
จะเป็นไข้ไหม เฮ้ย
ค่ะ
หนาวมาก
คุณเกดลงไปได้เอ่อสิบห้าคือขาเนี่ยรู้สึกว่าแบบเจ็บมากเลยอะ
แล้วมันดียังไงวะ
ไม่รู้อะ
มันก็ยิบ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 
ไม่คือคุณประโยชน์ของมันคืออะไร
ให้เลือดหมุนเวียนเหรอ
ไม่รู้
ให้เลือดหดตัว
โอ้ โอ้
ออนเซ็นไหมคะ
หนาวมาก
อันนี้มีอันนี้ของเรามีน้ำร้อนได้ด้วยนะคะคิดว่าน่าจะลองเป็นน้ำร้อนแทนนะคะ
ไม่แต่มันดีสำหรับเวลาอากาศร้อนๆแล้วลงนะ
ก็นี่ร้อนอยู่
เข้าใจ
พี่โอ๊ตลอง
เออ
ขอร้อง
เอาเกี่ยขาข้างเดียวนะ
ลองขาค่ะ
ทุกคนต้องได้
ทุกคน
ลอง
ผู้ท้าชิงคนที่สาม
เย็นดีอ่ะ
เอาถอดเสื้อ
คะ เชิญค่ะเชิญ
ไม่เอา
ลงทั้งตัวเลย
ลงค่ะ ลงสองข้างค่ะคุณวีรพล
โอ้โหไม่ไหวแล้วขาชา
เออมันชา
อยากให้แก๊ปได้ลองอ่ะ
ขาชา
คุณคุณคุณคาสารลองสักนิดไหมคะ
แก๊ปลองเร็ว แก๊ปลองเถอะขอร้อง
ไม่ลองเหรอคะ แน่แน่
ขาไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ย
เนี่ยไม่อยู่
โอ้
นี้เปล่า
พูดจริงค่ะออนเซ็นมันแบบยังทนได้มากกว่านี้มากอะ
ไม่แต่นี่มันคือมีประโยชน์ไง
ออนเซ็นก็มีประโยชน์ ออนเซ็นคือเลือดเลือดไหลเวียน
อันนี้คือแบบเพื่อเขาบอกว่าช่วยการนอนหลับด้วยนะไอ
อ่ะภาพนิ่งบ้างนะ
Ice Bath เนี่ย
หลับไปเลยป่ะคะ
น่าจะหลับไปเลย
ภาพนิ่ง
ค่ะ เอาเอาเท้าลงนิดนึง <laughs> ค่ะ เกดเจ็บมากเจ็บขามาก ทำไมอ่ะ ทำไมเจ็บอ่ะ
ก็มันเย็นมากไง
มันชา
คืนนี้เราจะนอนหลับสบายเชื่อเชื่อดิ
ขาเบาเลยอ่ะ
แต่แต่แต่เรายังอยู่ไม่ถึงห้านาทีอะอยากเราลองห้านาทีเถอะขอร้อง
เนี่ยเทียบสองขาขาซ้ายเบาไปเลย
ห้านาทีอะไรหนึ่งนาทียังไปไม่รอดเลย
แค่ทั้งตัวจะได้ถ่ายภาพนิ่งก่อน
ฮะ
แค่ทั้งตัวถ่ายภาพแบบเชิญชวน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นขอเอาขามาพักก่อนนี่ลงปั๊บเจ็บเลยอ่ะ โอ้ยเจ็บอ่ะ เจ็บอ่ะ มันเจ็บอ่ะ
แต่รอ ทำหน้าฟินแป๊บนึง
ถึงยัง ถึงยัง
หน้าฟิน เห็นเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ย
มันก็เย็นนะคะมันก็โอเค
ก็หยิบน้ำแข็งขึ้นมาบ้างเนี่ย
นี่ ก็เย็นๆนะคะ เหมาะกับหน้าร้อนนะคะ
ก็สบายสบาย
เอาแล้วนะคะ
ตูดออก
เห็นตูดแก๊ปซูมตูดด้วย
ไม่ไหว โอ๊ย
อะไร
จับสิเว้ย โอ๊ยขาแบบ
ขอขอหน้าฟินทีนึง
โอ๊
ขอหน้าฟินบ้าง
ย โอ๊ย ขาเจ็บมาก
โอ้โห โอ้โห
โหได้ไงวะ
โอ้เร็วๆเลยนะหนึ่งสองสามเร็วออสออสออส
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ กล้องอยู่ไหนหากล้อง กล้องอยู่ไหนเนี่ย มันแบกไปทางไหนอะ
พี่จิมลองไหม
พี่จิบมาแช่ขาไหมคะ
ได้ขาดีนะหายปวด
ดูลูดูรูขุมขนดิ
เพราะว่าขาจะชา
ดูดิยังจิ๋มจริงนะเนี่ย
ขาแบบทำไมขามันเจ็บวะไม่เข้าใจ
ถ่ายภาพคู่แต่มันย้อนแสงนิดหน่อย
เจ็บมากค่ะ มันเหนียว
อ่ะ before
After เฮ้ย
ดีมากเลย
สดชื่น ในการขายรูปเพอใช้ได้ปะล่ะ
ไม่รู้ได้ไหม
ลองดูไหม
ได้
ถ่ายวิดีโอไหมพี่เบิร์ต
ไหนไม่รู้
มาก
ทำไมจะโยนลงมาเหรอ
จะ ไม่รู้จะยื่นให้แกยังไง
มีหลายสี เอาสีฟ้า
ต้องไปถ่าย
หนึ่งสอง
เป็นติดทางนู้นติดสวนอะไรเงี้ย
ดูสั้นๆเลยเดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวยาว
ทำไมเขาไม่เห็นแช่อ่างเลย ไหนอ่ะ
ลงแล้ว นี่
จริงๆบาสปลอมต้นคุณ
พูดให้เป็นบวกนิดนึงนะ
ใช่ก็จะบอกว่าเราทำเอง เราทำเองได้
เรามีเวิร์กช็อปไหมคะ